ฉัตรชัยฟาร์ม นี่คือกุ้งก้ามกราม ขอบที่2ของเรานะครับ2 อาทิตย์ 2 สัปดาห์ของการปล่อย จากกุ้งพีขนาดเท่าปลายเข็มนะครับ ตอนนี้มี ความยาวประมาณ3 เซนติเมตรแล้วนะครับ วัดจากหางจนถึงหนวด โตเร็วมากครับโตไวมาก ครับนี่คือกุ้งก้ามกรามขอบที่2ของฉัตรชัยฟาร์ม ที่ดูแลการเลี้ยงโดย E-Farm ลำพูนนะจ๊ะ นี่ ใครสนใจ อยากเลี้ยงกุ้งก้ามกรามแบบปลอดสารเคมี ในแบบฉบับของ E-Farm ลำพูน ก็สอบถามมาได้นะครับ นี่ เต้นไปแล้วกระดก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 เยอะเลย นี่ครับเยอะเลยนะ นี่ดู เยอะเลย ฉัตรชัยฟาร์มลำพูน